พลังงานที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ลองดูซิ ลองทายดูซิว่าที่ไหนค่ะ ใบ้ให้นักท่องเที่ยวไปเยอะมากเออเป็นแหล่งรวมคน แล้วคือที่ตรงเนี้ยมีสถานที่เยอะมากให้กราบไหว้ ฮวงจุ้ยดีแบบทุกยุคทุกสมัยนะคะ เป็นที่ไหนไม่ได้เลยแก บอกเลยนะ วัดพระแก้ว วัดพระแก้วไม่พอนะคะ ศาลหลักเมือง ตรงนั้นเป็นที่รวมพล ตั้งเมืองมาตั้งนานแล้ว แล้วถ้าปีหนึ่งเนี่ย ใครได้ไปสักการะบูชาหรือไปกราบไหว้ที่ศาลหลักเมืองและวัดพระแก้วนะ เขาเรียกว่าจะเป็นสิริมงคลมาก ตรงถนนพระราชดำเนินในนะ ตรงมุมของสนามหลวงนะคะ จะมีพระแม่ธรณีอยู่ด้วย บอกเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้บ้าน อยากได้รถ หรืออยากได้สิ่งของที่เป็นทรัพย์สิน ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ให้ไปขอที่พระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมืองนะ เราจะได้จริงๆ ปีหนึ่งเนี่ยต้องหาไปให้ได้นะ อย่างน้อยเลยครั้งหนึ่ง ถ้าไปนะ ปีละ สองสาม ครั้งได้ยิ่งดีนะคะ ตามไตรมาสของปีนะ จะดีมาก ห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนต้องไป อันนี้พลังงานที่ดีที่สุดนะคะ ของกรุงเทพมหานครของประเทศไทยก่อนอันดับแรกนะ แต่พลังงานที่ดีที่สุดเนี่ย ในหลายๆประเทศเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ